เอาอีหยังบัดนี้ อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ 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 ล้างหอยตัวเนาะ หอยว่าสั่นแหลว่าสั่นบ่ล้างใด อยู่บ่ค่อยล้างแบบใด ไอ้ฟอยล์ขัดเด้ ล้างแล้วไปครึ่งทางแล้ว <laughs> มันดำขนาด ข่อยเอาฟอยล์ขัดหม้อขัดเด้ แบบเฮาสิกินมันก็มันแหลน่ะ ข่อยก็บ่ฮู้ว่าผู้อื่นเขาล้างบ่ ทุกคนก็ต้องล้างแหละ ล้างหอยอ่ะ อันนี้ข่อยขัดได้ ขัดได้ส่ำนี่แหม ก็อยากอ้างเนาะ แค่ล้างหอยก็มาโชว์ชาวบ้าน ก็อยากอ้าง อยากอวดค่ะ มีหอยนะคะ มีหอยเป็นของตัวเองค่ะ เอา ก็สิกดออกจังได๋บาดนี่ ออกแม่ ออกแม่ ออกยังไงคะ ท่านผู้ชมคะ อ้าว ก็มีระยิบระยับแหน่ เขามีราคา หอยค่ะ หอย เอาก็บ่แม่นล้างธรรมดาเด้ <laughs> อันนี้เขายังมาขัดด้วยนี่ ข้อยเอาพุ่นเด้ ฟอยล์ขัดพุ่นเด้ เป็นคนสกปรกซกมก แต่กินก็ขัดอยู่เด้อ เออ ขัดหอยอยู่นำน่ะ ข้อยเอานี่ขัดพุ่นเด้นี่ โอ้ย บ่มีใบกูมันไม่ขัดพุ่นเด้อข่อย ว่าแล้วก็แว่นมาอยู่ใส่ไปเห็น ข่อยขัดจังซี่แหม นี่ๆ ว่าก็สิย่อย หาผ้ามาเช็ดมาวางก่อน ก็ต้องขัดตัวเนาะ นี่ข่อยขัดแบบนี้ได้นี่ ได้ยินข่อยเว้าบ่ ขอเสียงหน่อยค่ะ แม่ยาวี สวัสดีจ้า อันนั้นบ่ทันดอกคอนแม่นว่าสั่นไหลรั่วๆ <laughs> โอ้ย ข่อยม่วน น้ำแร่ไหมคะ เอา ให้ข่อยมึงเจ้าเบิ่งเด้อ เจ้าว่าน้ำมันสีมันน้ำ อันนี้ข่อยขัดได้ น้ำที่ข่อยขัดหอยได้นี่ ที่ขัดหอย ข่อยขัดแล้วข่อยจังสิมาเฮ็ดกินนะ ข่อยเอาอันนี้เลยนี่ล้างนี่ ไม่ได้ล้างด้วยซันไลต์นะจ๊ะ น้ำเปล่าจ้า น้ำเปล่า มันดำอีหลีได้แม่บ่แม่นหยังเด้ น้องเมย์ มันแล่จริงๆทุกครั้งที่พี่ทำพี่ก็จะขัดนะ เพราะว่ามันเป็นไอ้ขี้ไคลน้ำมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะเขาอยู่ ใต้น้ำมาโดนสิต้องขัดทุกครั้งนะบ่ขัดนะจึงเขียวจึงอย่างนี้เห็นบ่น้ำมันนี่ น้ำมาแลเห็นบ่นี่ อันนี้คือน้ำที่ขัดแต่ตัวนี้นี่ ต้องแช่น้ำไว้ที่ข้าวก่อนอันนี้คือขัดแล้ว ขัดแล้วก็ได้เท่านี้เอาฮอนมิ้นจิ้มมองนั่นมองนี่ ล้างหอยค่ะ ล้างหอยก็อยากอ้างเด้ ก็อยากอ้างเนาะ มีหอยเป็นของเพลง ไม่กี่อันหรอกนะคัดคุณเด้นี่ บอจริงๆข่อยก็ให้กินเทื่อข่อยก็คัดเด้เพราะว่า มันไปลวกแล้วกินเลยบ่ได้ดอกเพราะว่ามันขี้ไคลน้ำอีหยังเป็นเขียวดึงออกก็ได้แหม นี่ ต้องขัดนะ ไม่ขัดไม่ได้นะคะเพราะมันแร่มากเลยอันย่ำสีอันจับใส่ปากแหมมันเขียวๆแหมมันก็ไม่ได้สกปรกดอกของอย่างธรรมชาติแต่เขาก็อยากให้มันสะอาดเนาะ น่ะไอ้ฮอตอันเนียน หวัดดีค่ะทุกท่าน50,000ท่านนะคะหวัดดีค่ะ โอ้ยเจ้าน้ำยาฆ่าเชื้อทำไมแค่ล้างแล้วน้ำหนูเปิดน้ำร้อนใส่นี่เห็นไหมมันดำหนูขัดออกแล้วไม่ใช่อะไรเพราะมันมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะว่าสาหร่ายก็ไม่ใช่ขี้ไคลน้ำอ่ะ ขี้ไคลน้ำแหมหนูก็ขัดอย่างนี้จริงๆแล้วก็ไปแช่น้ำอีกฝั่งหนึ่ง ให้บอกน้ำเนกาแฟรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณลูกค้าขากาแฟโกโก้แป้งรอแป๊บหนึ่ง ไม่ นี่มันจะเป็นสิแบบ สนามซึนมาหลุดเด้ มันไม่หลุดนะจ๊ะ เมื่อ คอยก็ต้องขัดค่อยๆแซมมันออกล้างลวกได้อยู่แต่เฮาถ้าเฮาแกะแล้วเฮาไม่กินแล้วแต่ว่าคอยตำใส่ มะละกอตำใส่อันแตงตำใส่นุ่นสนีมันบ่ได้ดอกเขียวๆสินี่ โอ้ยเห็นว่าเขาเป็นสิเขาก็กินอันนี้อยู่เด้อ ก็คัดดีแน่ เนี่ยขัดเลยนี่ขัดน้ำจนแลปื้อๆแหม แชร์ให้หน่อยค่ะ ล้างหอยขัดหอย เอาไม่ได้เว้าเล่นเด้ มันก็เป็นเรื่องปกติแต่แค่อยากถ่ายวิดีโอให้เบิ่งซื่อนี่อันยังสี่แม้แซ่น้ำมันก็บอกเด้มุเจ้าว่ามุเจ้าสิค่ะอันตำใส่อีหยังอยู่บ่เป็นจังซี่ ข่อยแซ่น้ำมันออกข่อยต้องเอาฟอยล์ไอ้คัดหม้อน่ะคัดออกได้นี่มันเป็นจังซี่เป็นทุกอันเลยเด้ แต่จะหนาจะบางแค่นี้แหละ แต่เวลาข่อยเฮ็ดกินข่อยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะอันนี้ข่อยเลยเฮ็ดให้เบิ่งอันนี้เป็นอย่างนี้จริงนี่มันนึกออกนึกออกก็แต่ออกบ่เหมือนแต่ต้องเอาฟอยล์คันหม้อนี่สิมันจังสิออกหั้นนะถ้ามันค้างอย่างนี้จังเลย กล้องค้างนั่นนี่มันจะออกมาจังซี่เลย นี่เจ้าสิกล้าล้างล้างล้างแล้วล้างอันผ่านน้ำมันเจ้าสิถิ่มใส่ต่ำเลยบอกมันเป็นไปบ่ได้ดอกเบิ่งดู หมู่เขาส่งมาให้จ้า ที่เขาส่งมาให้ที่สั่งที่ไปซื้อไอ้ที่นั่นน่ะมันหมดแล้ว หมู่ก็มีน้ำใจดีๆดอกส่งมาให้ อันอยากโซ่รูปหน้าเนี่ยเขาก็บ่ให้โซ่ เพราะว่า เขาเป็นคนบ่ออกสื่อนะคะ พุ่นน่ะขัดหอยจ้าขัดหอยเอาสิมาหนีได้อเว้าเรื่องหอยให้ฟังเป็นหยังคือหนีเอาพูดเรื่องล้างหอยแหม ขัดได้ข่อยพุ่นน่ะสิบ่ล้างได้เบิ่งในสนามมันดอกแล้วมันเจ้าสิกินหยังสิบ่มันเจ้าสิกล้ากินบ่จังซี่ ขี้ไข่น้ำปื้อๆแหม มันก็ต้องขัดสิขัดน้ำเปล่านี่แหละไม่ได้ล้างชันลงซันไลอะไรหรอก น้ำเปล่านี่แหละแล้วก็ขัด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  โอ้ยกว่าสิได้กินยากยากเด้ของแซ่บจังซี่แหละ สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีจ้าดามศิลาคนอุดรสาวอุดรสวัสดีค่ะป้าแก้วสวัสดีค่ะแม่ยาวี สวัสดีทุกท่านจ้า ขนาดคัดยังบ่ออกแหม โอ้ยกินยากคนนี้สิกินบ่ล่ะ ก็อยากกินอยู่นั่นล่ะต้องล้างหลายๆน้ำพุ่นน่ะอันสุดท้ายละอันบ่ได้แม่ ข่อยบ่ฮู้ว่า มันทุกคนก็ต้องล้างข่อยอย่าว่าข่อยงึดเลยเลยถ้าพากันบ่ได้ล้างบ่ขัดนี่ ของข่อยข่อยต้องขัดดีเด้นี่ข่อยเอานี่ขัดพุ่นเด้นี่ เอ้ยเห็นข่อยซกมกข่อยก็เป็นคนอันนี้อยู่เด้อ บ่ได้ซื้อมาในที่ว่าในห้างอันห้างมาร์เก็ตอิหยังน่ะเขา ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วจังซี่นะ มันบ่ได้ยากดอกเขาในห้างน่ะเขาเฮ็ดสะอาดสะอาดมาแล้ว ลวกน้ำกินได้เลยนี่น้ำแหลอีหลีนี่ บ่ได้เว้าเล่น น้ำสีนี่เลยนี่นี่ อันนี้คือน้ำนะเปล่งน้ำออกแล้วนะคะเดี๋ยวจะล้างใหม่อีกนะคะ น้ำแหล่เลยอันนี้ฝั่งนี้คอยเอาฟอยล์แบบนี้ขัดเลยนี่ อันนี้คือขัดแล้วจ้า ขัดได้แค่นี้แหละมีปัญญาแค่นี้แหละเพราะว่ามือข่อยบางมาแล้ว มาใส่ถุงมือขัดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ เฮ้ยก็ให้บอกน้ำเนี่ยก็สิหนีข่อยป้าไปข่อยไปซ้าย ข่อยสิมีแนวเว้ามือเจ้าฟังอยู่ สิมาหนีข่อยจังไดโอ้ยนะ อย่าด่วนจากกันไปสิคะ ลวกแช่น้ำไว้ก่อนแล้วสิต้มน้ำให้เดือดถิ่มลงจั่งซี้นะ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ทิ้งลง โอ้ย สิหนีไปไส แม่ว่าน้ำข่อยน่ะเป็นหยัง หาซ้อนอยู่ หาซ้อนอยู่ค่ะ ถังเป็นถังตั้งกล่องนี่เดี๋ยวบางหัน กินหมากแดง <coughs> ใส่กะปิ ผงนัว น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำตาล เอาน้ำลายเขาแตก หมากแดงแม้หมากแดงนั่นเขาเรียกว่าอะไร ปูนามาริยา ภาษาฟิน ถ้าจำไม่ผิด จำไม่ผิดหรอก แต่อาจจะพูดผิดนะคะ เพราะว่าเป็นคนพูดภาษาเพี้ยนค่ะ ปูนามาริยาจ้ะ หมากแดงอะ ทำน้ำผลไม้ก็โอเคอยู่นะ เห็นไหม ส้ม มันหวานเนี่ย กะปิ แมงวันบินอ้อมแล้ว ปูนามาริยา ใส่กะปิ ใส่น้ำปลา ส้ม สวัสดีจ้าคนสวยวาสนา ดามศรีลา สาวอุดร สาวอุดร สาวอุบล มีแต่สาวอู แม่เพนหมอนวด หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ส้ม วาสนา บ้านเธอมีหลายต้นแม่นบ่ หมากแดงมันกินส้มแม่ ตำมันทั้งแซ่บ ดีนะ ก็ใส่น้ำตาลหลาย ถ้าซั่นกินบ่ได้เลย ต้องส้มแฮงมัน อันนี้ยังขอยบ่มีดอก หมู่ข่อยมาให้ หมู่ต่างจังหวัดเพิ่นเอามาให้ เพิ่นฝากลูกสาวมาให้ มะกอกไม่ได้กินหลายปีแล้ว โอ้ย ส้ม ข้อยอยากกินนั่นมะกอก มันวาสนาข้อยคือสิบ่ฮอดมะกอก มึงสู้นำ <laughs> ส้ม ส้มอีหลี ปูหนามารยาแม่ หมากแดงๆ มัน คนไทยอยู่นี่เขามักจะกินเด้ ใส่น้ำพริกน้ำปลาปลาแดกเนาะ กินต่อด้วยอันนี้ กากหมูอันนะคะพี่ ยอมกิน รายครั้งที่ 18 เอ้ย 10 หยัง หลงแล้ว ราย 18 แม่พี่ก็ แม่ขายพี่ก็จองนะ เอ้า วาสนา บ้านไม่แห้งหลายแม่นบ่ สมไม่เหลือ กินแต่หมากมะปราง มันภาษาหยังกินเมื่อไรดอก พันธุ์นี้มีแต่เปรี้ยวอย่างเดียว ไอ้ผลไม้ชนิดเนี่ย แซ่บแล้วคนไทยอยู่นี่เขาให้กินแล้ว ฝรั่งเขาบ่กินเนี่ย เขาไปทำน้ำผลไม้ ฝรั่ง คนไทยว่าซั่น ฟ้าวพากันห้าวมาใส่ น้ำปลา ผงนัว ปลาแดกนะ รายการที่ 18 นี่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ จำไม่ได้ เพราะว่า เขาต้องยังหลงเอาหลงหนาหลังเนาะ มันหลายรอบหลาย ผู้ลางคนซื้อไปแล้วยังเข้าบ่ได้นะ มีความพยายามหน่อยนะ ส่งมาให้แล้ว กดไปบ่เป็นว่าซั่น มื้ออื่นเราไปรับเข็มสอง มาอ่านเขาจะตอบมันตัว มาถั่วนะจ๊ะมาถั่ว ปฏิตนค่อยบ่ มาถั่วจ้ะ เอามีสำนีล่ะ ไผมาหน้าบ้านข่อย มีรถจอดแบมแบมแบม บางทั่วสิตำจังสิล่ะ ตอนนั้นสิเศร้าหนาจะเฮ็ดอันใดม่วนอุยปุยอยู่ ทั้งเปิดเศร้าหนา เปิดซาวน่าแล้วก็ ทั้งสิกินแต่เขาคิดว่าเขาสิเศร้าหนาเขาจึงสิกิน เพราะหยังใส่ฟืนโดนแล้วนะมันเปลืองฟืนนะ เปลืองฟืนจ้ะ เท่านี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายใหม่ วิตุ่มจะว่าเป็นตุ่มเหรอมั้ง ถั่วไม่แค่นี้ มันจะหมดเลยเอ้ย เดี๋ยวไปสิไปซ่าหนังได้สิมาตำสู้กินตอนเด็กๆเด้อผู้ใดนอนเด็กๆเด้อ สวัสดีค่ะ